ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AutoDriveX แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดของคุณ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดยนตรกรรมสมรรถนะสูงที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังอันดุดันไว้ในคันเดียว นี่คือ Mercedes AMG 2026 รถยนต์ที่สานต่อความยิ่งใหญ่ของตระกูล AMG ด้วยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวสมรรถนะขั้นสุดและนวัตกรรมแห่งอนาคตรถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อขับ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อครองถนน อย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอก Exterior กันก่อน Mercedes AMG 2026 มีดีไซน์ที่ดุดันเต็มไปด้วยความสปอร์ตและบ่งบอกความเป็น AMG อย่างชัดเจนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าพานาเมริคาน่าที่เป็นเอกลักษณ์เสริมด้วยซี่แนวตั้งโครเมียมและโลโก้ดาวสามแฉกตรงกลางอย่างสง่างาม ด้านข้างติดตั้งไฟหน้าแบบดิจิตอล LED ที่บางเฉียบพร้อมแถบแสงเลเซอร์สีน้ำเงิน ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำยุค ทุกเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์และลดแรงต้านลม ฝากระโปรงหน้ามาพร้อมสันนูนเพิ่มความบึกบึน ส่วนกันชนหน้ามีช่องดักอากาศขนาดใหญ่พร้อมแผงบังคับอากาศอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพการขับขี่ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายแบบคูเป้ที่เน้นความยาวของฝากระโปรงและส่วนท้ายสั้น เพิ่มความสปอร์ตในสไตล์ AMG ที่แท้จริงมือจับประตูซ่อนในตัวถังเสริมด้วยสเก็ตข้างคาร์บอนไฟเบอร์ และล้ออัลลอย AMG ขนาด 21 นิ้วแบบฟอร์จอน้ำหนักเบาสีดำด้านหรือไทเทเนียม ภายในล้อมีระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกพร้อมคาลิเปอร์สีแดง AMG สุดโดดเด่นเสริมความมั่นใจในทุกการเบรกส่วนด้านท้ายของ AMG 2026 โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันด้วยไฟท้าย LED แบบบางเฉียบเชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟยาวตลอดแนวฝากระโปรงหลัง เพิ่มความรู้สึกกว้างและทรงพลัง กันชนหลังติดตั้งดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์และท่อไอเสีย 4 ช่องที่สามารถปรับเสียงได้ตามโหมดการขับขี่ สปอยเลอร์หลังสามารถยกอัตโนมัติเมื่อใช้ความเร็วสูง เพื่อเพิ่มแรงกดและการทรงตัว ต่อกันที่ภายใน Interior ของ Mercedes AMG 2026 ห้องโดยสารเต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูง ราวกับห้องนักบินของยานอวกาศวัสดุทุกส่วนถูกตกแต่งด้วยหนังนัปป้าคุณภาพสูงคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่ง AMG Performance Seat โอบกระชับร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมระบบระบายอากาศอุ่นเบาะและนวดในตัว แดชบอร์ดมาพร้อมจอ MBUX Hyperscreen แบบ OLED โค้งเต็มหน้ากระจกครอบคลุมทั้งฝั่งผู้ขับผู้โดยสารและตรงกลางสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ระบบ AI อัจฉริยะช่วยให้ผู้ขับสั่งงานได้ด้วยเสียงหรือสัมผัสเดียว ระบบไฟในห้องโดยสาร Ambient Lighting มีมากกว่า 60 สีสามารถเปลี่ยนตามอารมณ์เพลงหรือโหมดการขับขี่ได้พวงมาลัย AMG แบบฐานตัดหุ้มอัลกันตารามาพร้อม Paddle Shift อลูมิเนียมและปุ่มหมุนเลือกโหมดการขับขี่ได้ทันที หน้าปัดดิจิทัลสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ทั้งคลาสสิก สปอร์ตหรือ Track Mode แสดงข้อมูลแรง G รอบเครื่องและแรง boost ได้อย่างละเอียด คอนโซลกลางถูกออกแบบให้เรียบหรู พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสและแท่นชาร์จไร้สาย ระบบเสียง Burmester 4D Surround ให้คุณสัมผัสเสียงเพลงแบบรอบทิศทางพร้อมแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านเบาะเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงได้อย่างเหนือระดับ แสงไฟภายในเน้นเส้นสายรอบห้องโดยสาร เพิ่มบรรยากาศล้ำอนาคตและพรีเมียม มาถึงสมรรถนะ Performance หัวใจของ AMG รุ่นนี้คือเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo Hybrid ขนาด 4.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 750 แรงม้า และแรงบิด 950 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ Dual Clutch 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ CMATIC บวกอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 2.9 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 330 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบไฮบริดติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าบริเวณเพลาหลัง เพื่อเพิ่มแรงบิดทันทีและขับเคลื่อนได้แบบไฟฟ้าระยะสั้น แบตเตอรี่ได้รับเทคโนโลยีระบายความร้อนจากสนามแข่งฟอร์มูล่า 1 เพื่อให้คงประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลา ระบบช่วงล่าง AMG Ride Control บวกจะปรับค่าการหน่วงอัตโนมัติในระดับมิลลิวินาที เพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนได้อย่างสมบูรณ์ ระบบขับเคลื่อน AMG Dynamic Select ให้เลือกได้หลายโหมด Comfort Sport Sport บวก Race และ Individual ซึ่งแต่ละโหมดจะเปลี่ยนบุคลิกของรถทันที ทั้งการตอบสนองคันเร่งเสียงท่อไอเสียและความแข็งของช่วงล่างระบบพวงมาลัยล้อหลังช่วยให้เลี้ยวง่ายในความเร็วต่ำ และมั่นคงในความเร็วสูงเสียงท่อไอเสียที่ปรับได้ให้โทนตั้งแต่เสียงต่ำแน่นไปจนถึงเสียงคำรามเร้าใจ ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกของ AMG มอบพลังหยุดรถที่มั่นใจและแม่นยำที่สุด แม้จะเบรกหนักซ้ำๆก็ไม่เกิดอาการ fade ระบบควบคุมแรงบิดและดิฟเฟอเรนเชียลไฟฟ้า ช่วยให้รถคุมแรงขับได้สมบูรณ์ในทุกโค้ง ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mercedes AMG 2026 ติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ Blind Spot Assist และ Night Vision รวมถึงโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้การเดินทางทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับราคา Price Mercedes AMG 2026 อยู่ในระดับ High End ของตลาดโดยรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.9 ล้านบาท หรือราวเครื่องหมายดอลลาร์ 220,000 ดอลลาร์สหรัฐ และสามารถแต่งเพิ่มได้สูงถึงกว่า 10 ล้านบาทผ่านโปรแกรม AMG Performance Studio ที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าเลือกวัสดุภายใน สีตัวถังล้อและรายละเอียดเฉพาะตัวได้อย่างอิสระ Mercedes AMG 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือ ประสบการณ์แห่งสมรรถนะ ที่รวมทุกสิ่งที่ AMG เป็นไว้ในคันเดียว พลังความแม่นยำและความหลงใหลในยนตรกรรมทุกองค์ประกอบของรถคันนี้ถูกออกแบบให้สมบูรณ์แบบทั้งการขับขี่และความหรูหรา นี่คือก้าวต่อไปของ AMG ที่รวมพลังแห่งเทคโนโลยี ความประณีตและความเร็วเข้าไว้ในยนตรกรรมระดับตำนานคันใหม่